อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สองร้อยยี่สิบแปด ข่าวแรก เด็กอำมหิตกลับมาอีกแล้ว นี่เขาจะทำอะไรคงไม่ใช่ว่าจะก่อความโกลาหลครั้งใหญ่ท่วมท้นท้องฟ้าอีกแล้วนะ คนมากมายหวาดกลัวเขาอย่างแท้จริง เจ้าเด็กนี่มากด้วยพลังสวรรค์รู้ว่าเขาจะก่อเรื่องอะไรอีก โดยเฉพาะสำนักใหญ่ที่เกือบจะถูกกวาดล้างเหล่านั้น กลับยิ่งอกสั่นขวัญ แขวนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเป็นพิเศษ เด็กเหลือขอหวนกลับ มีแค่ผีสางที่รู้ว่าจะจัดการพวกเขาหรือไม่ กลุ่มคนประหนึ่งเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ แต่ละคนมีสีหน้าไม่น่ามองรอคอยอย่างตึงเครียด เจ้าตัวเล็กไม่รู้สึกตัวแม้แต่นิด เมื่อปรากฏตัวก็ดั่งรู้จักกันนานนมนาน ทักทายทุกคนโบกมือให้คนนั้นตบไหล่คนนี้ ยายข้าจึงคุ้นหน้าเจ้านักคล้ายกับว่าเคยถูกฆ่าสังหารมาก่อน นี่เพียงสามเดือน เจ้าก็รักษาจนหายดีแล้วไม่ธรรมดาเสียจริง เด็กเหลือขอมีความสนิทสนมเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้คนรับไม่ได้ ผู้กล้าที่ซ่อนตัวกลางกลุ่มคนแต่ถูกจำได้ ตกใจจนใบหน้าซีดเผือกสาวเท้าวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง อาการบาดเจ็บยังไม่หายดี แต่วันนี้ฝืนสังขารมาเพื่อสืบข่าวเท่านั้น หากถูกเด็กอำมหิตฆ่าอีกครั้ง คาดว่าร่างจริงคงถูกกำจัด ขณะเดียวกันก็ยิ่งรู้สึกคับอก คับใจ และอึดอัด เพียงชั่วครู่ก็มีกลุ่มคนวิ่งหนีไปอย่างบ้าคลั่ง อ่านี่มีคนคุ้นเคยมากมายปานนี้ เชียวหรือ ล้วนเคยถูกฆ่าสังหาร ข้าไร้ความปราณีเพียงนั้นเลย หรือเหมือนข้าจะเคยฆ่าฟันแค่ไม่กี่คนนี่นา เด็กเหลือขอเกาหัวยิกยิก ผู้คนก่นด่าในใจเจ้าสังหารน้อย หรือกวาดล้างไปตลอดทาง เผ่าสายฝน ตระกูลทั่วป่ากับสี่ตระกูลใหญ่ต่างสูญเสียอย่างใหญ่หลวง ถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองทันที เด็กเหลือขอปรากฏตัวอีกครั้ง เป็นเหตุให้ฝูงชนมุงดู เขากลายเป็นบุคคลที่เป็นที่นิยมในโลกแห่งความว่างเปล่าในระยะนี้ ไม่ว่าศัตรูหรือมิตรต่างก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก พวกเจ้าอย่าหนีแม้ตอนนี้ข้าจะมีเข็มทำลายวิญญาณอีกหลายเล่ม แต่หาได้เตรียมไว้ให้พวกเจ้าเสียหน่อย ยายจะต้องหนีด้วยเล่า เด็กเหลือขอตะโกนด้วยเจตนาดี นี่มันกระทบกระเทือนจิตใจคนเหลือเกิน เห็นได้ชัดว่านี่บ่งบอกว่าไม่เห็นพวกเขาในสายตา คิดว่าพวกเขาไม่เหมาะสมกับการต่อกรด้วยอาวุธ ปีศาจ แต่เมื่อฝูงชนได้ยินนั้นไม่รื่นหูอย่างแท้จริง ทำร้ายความมั่นใจเหลือเกินกลุ่มคนโมโห โทโส โดยเฉพาะอัจฉริยะเหล่านั้น ล้วนเกิดความมุทะลุว่าจะไม่เข้าโลกแห่งความว่างเปล่าอีกเลยตลอดกาล เด็กเหลือขอประหนึ่งไม่แยแสมีน้ำใจเป็นอย่างมาก มองดูพวกเขาหนีอย่างบ้าคลั่งไม่ไล่ตามแต่อย่างใด ยังกล่าวอำลาด้วยความใจดีบอกกล่าวพวกเขาว่าตนไม่ไล่ตามแน่นอน กลุ้มใจเจียนตายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบุคคลอาวุโสหรือรุ่นหนุ่มสาวต่างก็เกิดปฏิกิริยาอยากจะกระอักเลือด ชาวเผ่าสายฝนตระกูลทั่วป่ากับเขาสัตว์ตะวันตกต่างมีสีหน้าซีดเผือกเสียใจอย่างยิ่งที่มาสอดส่องที่นี่ นี่เป็นความไม่ยุติธรรมแท้ๆเลยเจ้าเด็กบัดซบนี่ เจ้าตัวเล็กก็วิ่งฟิวฟ้าวออกจากดินแดนขั้นต้นผ่านเส้นทางสีทองเข้าสู่อาณาเขตขั้นสูงกว่าโดยตรง มุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่เปิดสิบถ้ำสวรรค์ ข้ามาแล้วติดหนี้ก็ต้องคืนเมื่อมาถึงใจกลางเทือกเขาผืนนี้เขาก็เอตโรเสียงดังนอกดินแดนขั้นต้นต้นหลิวฝังรากกลางซากปรักหักพังก้านอ่อนสิบกว่าก้านทะลวงกลางฟากฟ้า ประหนึ่งปลุกปั่นผู้ดำรงอยู่บางอย่างจนโลกใบนี้สั่นไหว ภายในดินแดนถ้ำสวรรค์แสงหลากสีมากมายทะยานลงมาจากท้องฟ้า ลำแสงปลิวว่อนมงคลและศักดิ์สิทธิ์โปรยปรายเต็มทั่วบริเวณเทือกเขา หนึ่งกลุ่มแสงตกลงมาส่งเสียงครั้งบาดหูแสงสว่างแตกกระจายเป็นสายสาย แสงมงคลพุ่งออกมาเป็นทางทางแผ่นสำริดสองแผ่นปรากฏขึ้นตกลงในมือของเจ้าตัวเล็ก เมื่อแสงสว่างจางหายหมอกควันสลายแผ่นสำริดโบราณเรียบง่ายมีลวดลายประหลาดอยู่ด้านบนคนที่มาถึงที่นี่ต่างตกตะลึงเจ้าเด็กนี่เหนือธรรมชาติแล้วหรือ เมื่อเงยหน้าคำรามเสียงดังว่าติดหนี้ก็ต้องคืนโลกแห่งความว่างเปล่าใบนี้ก็ส่งตำราศักดิ์สิทธิ์สองแผ่นลงมาให้ทันทีช่างทำให้ผู้คนหมดคำพูดเหลือเกินผู้คนต่างรู้สึกขลาดเขลานี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่เห็นเขาทำอะไรนี่นาแต่กลับได้ตำราสำริดมาอย่างง่ายดายเช่นนี้ไม่รู้ว่ามีคนมากมายเท่าใดกำลังจ้องมองอยู่ไกลไกลเพราะเด็กเหลือขอเลื่องชื่อเหลือเกินเป็นเหตุให้เหล่าวีรชนจึงติดตามมาตลอดทางหมายดูให้ชัดว่าเขาทำอะไรกันแน่ขี้เหนียวจริงดอกเบี้ยเล่าใยจึงให้แค่สองแผ่นละที่ฝากไว้นานปานนี้สูญเปล่างั้นหรือ เด็กเหลือขอไม่พอใจเอะอะด้วยความโกรธโวยวายพึดฟัดกับท้องฟ้า เหล่าวีรชนแข็งเป็นหินนี่มันแม่งเหนือธรรมชาติปานใดกัน ไม่พอใจแม้แต่ระเบียบกฎเกณฑ์ของโลกแห่งความว่างเปล่าเด็กคนนี้ไร้เทียมทานแล้ว จนปัญญาและทำอะไรไม่ได้แล้ว คลื่นเมฆดำทมิฬก้อนหนึ่งกลางนภาเกลือกกลิ้งจวนจะตกลงมาปกคลุมบนศีรษะเจ้าตัวเล็กไว้ ไม่เอาแล้วดอกเบี้ยให้พวกเจ้าแล้วกันเด็กเหลือขอสาวเท้าวิ่งหนีทันที เมื่อครั้งที่เขาถูกเนรเทศก็ถูกเมฆดำบดบังกายถูกจัดให้เป็นคนต้องห้ามตอนนี้มันมาอีกแล้วเขา ไม่อยากถูกขับไล่ออกไปถึงสองปีเช่นนี้มันน่าอายเกินไปแล้ว สุดท้ายเมฆดำก็สลายไปฟ้าดินคืนสู่สภาพสงบ ฝูงชนประหวั่นพรั่นพรึงโลกแห่งความว่างเปล่ามีจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ห้ามยั่วโมโหเป็นอันขาด พวกเขาเคารพยำเกรงที่นี่มากขึ้น ไม่อาจจิตนาการได้เลย เหล่าทวยเทพบุกเบิกอย่างไร หรือจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างหลงเหลืออยู่จริงหรือ ศิลาแวววาวแผ่นหนึ่งปรากฏขึ้นด้านบนมีอักษรส่องแสงศิลาสถิติมาช้าเล็กน้อย แต่ก็มาแล้วไม่มีอักษรอะไรมากมาย สลักเพียงว่าผู้สูงส่งขั้นถ้ำสวรรค์ ตุ้ม เหล่าวีรชนสะเทือนขวัญจากนั้นที่นี่ก็เกิดเสียงดังเซ็งแซ่ ไม่กี่ตัวอักษรก็บ่งบอกทุกสิ่งทำให้ผู้คนสั่นระริก ผู้สูงส่งขั้นถ้ำสวรรค์นี่เป็นความแน่นอนอย่างหนึ่ง และเป็นเกียรติยศอย่างสูงสุด แม้จะมีเพียงไม่กี่ตัวอักษร แต่กลับบอกเล่าทุกสิ่งนะตอนนี้เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนถ้ำสวรรค์ บางทีอาจได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในขั้นถ้ำสวรรค์ อย่างน้อยก็เป็นเช่นนี้ในโลกแห่งความว่างเปล่าของดินแดนนรกร้างนี้ เพราะไม่มีผู้ใดเคยบรรลุในโลกแห่งจิตวิญญาณเช่นนี้มาก่อน เจ้าเด็กนี่แข็งแกร่งเสียจริง ยืนหยัดทะยานขึ้นฉับพลันกวาดล้างไปตลอดทาง ไม่มีคนเช่นนี้ปรากฏตัวไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้ว โลกล่ากว้างใหญ่ สิ่งมีชีวิตมากเหลือคณานับเกิดผู้กล้าจำนวนมากมายเหลือเกิน บุคคลในตำนานบางส่วนร้ายกาจปานใด ไม่มีผู้ใดบอกชัดได้ มีคนส่ายหน้าแสดงความคัดค้าน เพราะนี่เป็นเพียงโลกแห่งความว่างเปล่าของดินแดนนรกร้างเท่านั้น ผู้ที่ไม่ยาแสเยี่ยงเจ้าตัวเล็ก หรือคนที่เป็นอิสระก็พบเจอได้น้อยนัก กล้าปะทะอย่างบ้าระห่ำ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมแน่นอนว่าบางทีอาจเพราะมีความมั่นใจมากเกินไป เจ้าตัวเล็กสุขอุราพลิกไปพลิกมามองดูตำราสำริด ตอนนี้สิริรวมห้าแผ่นแล้วเท่ากับว่าได้มาครองครึ่งเล่มแล้ว เฮ้อทำลายล้างสำนักใหญ่มากมายจนราบเป็นหน้ากลอง ก็ไม่เห็นจะมีรางวัลอะไรเกิดปัญหาอะไรอีกแล้วหรือ เขาจ้องมองฟ้าสูงอยากจะตะโกนอีกสักทีจริงๆ แน่นอนว่าไม่ในอดีตมีคนเหี้ยมยิ่งกว่าเจ้าเสียอีก เคยมีคนนำทัพทำลายดินแดนสุขาวดีหลายสิบแห่งจนสิ้นซากในหนึ่งวัน ขุดรากถอนโคนสำนักใหญ่มากกว่าเจ้าอีก มีคนตอบในที่ห่างไกล ข้ามีเมตตาจริงๆ เด็กเหลือขอพึมพำ ถุย คนมากมายพ่นคำนี้ในใจแน่นอนว่าเป็นลูกศิษย์ของสำนักโบราณที่ถูกทำลายดินแดนสุขาวดีเหล่านั้น แม้จะเขียดแค้นมากแต่กลับไม่กล้าก้าวออกไป ยายตอนนี้จึงไม่มีผู้ใดมาชิงเล่า ข้ารอคอยยิ่งนัก เด็กเหลือขอบ่นเสียงเบา ใช้ตำราสำริดไม่กี่แผ่นโยนไปมาระหว่างสองมือเหมือนก้อนอิฐ ดึงดูดสายตาเป็นอย่างมาก ฝูงชนก่นด่าในใจเจ้าเด็กนี่สมกับเป็นผู้ที่ฝูงชนโกรธแค้น หากกล่าวตามความจริง มีคนมากมายอยากช่วงชิงมา แต่ก็ไม่กล้าทำได้ เพียงซ่อนความริษยาในใจให้ลึก เจ้าหนุ่ม ในที่สุดก็หาเจ้าเจอวิ่งเร็วเหลือเกิน ชายชราหลายคนหายใจหอบตามมาอยู่ไกลๆ คนเหล่านี้แต่ละคนล้วนกระจายแสงวิเศษ เจิดจ้าพร่าตาประหนึ่งปกคลุมด้วยวงแหวนวิเศษ บ้างถูกคลุมด้วยแสงสีเงินบ้างก็เป็นไอม่วงตลบอบอวนบ้างก็เป็นแสงสีแดงเป็นจุดๆ ฝูงชนต่างสูดลมหายใจเย็นนี่เป็นมือดีขั้นใดกันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เสมือนว่าล้วนเป็นบุคคลยิ่งใหญ่แห่งขั้นผู้อาวุโส ข้ายังต้องวิ่งอีกหรือหรือพวกเจ้าคิดอยากช่วงชิงตำราศักดิ์สิทธิ์ของข้าอีก เด็กเหลือขอหันหลัง ใบหน้าเต็มไปด้วยความฮึกเหิม ไม่ใช่ไม่มีเจตนาเช่นนั้น หลายคนรีบร้อนส่ายหน้าด้วยเกรงว่าเขาจะอาศัยเหตุนี้ก่อหายนะล้มพวกเขาแล้วรีดไถจนหมดตัว เพียงชั่วครู่เจ้าตัวเล็กก็รู้ว่าคนเหล่านี้มาจากที่ใด มาจากเขาเทพเจ้าบรรพกาลพวกเขามีลักษณะประหลาด แต่ละคนไม่ธรรมดา หนึ่งในนั้นมีชายชราส่องแสงสีทอง ประหนึ่งพระอาทิตย์หนึ่งดวง เป็นอสูรสีทองตัวหนึ่งมีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายเต็มไปด้วยขนสีทอง เขามีอายุอานามมากแล้ว ฟันแทบจะร่วงหมดปากแล้ว สิ่งมีชีวิตที่เหลือก็เช่นเดียวกัน มีลักษณะพิเศษของมนุษย์ แต่ไม่ใช่มนุษย์มีแสงเงินบังกายคล้ายเผ่าพูดกับเผ่าไม้ แสงวิเศษปกคลุม พวกเขาล้วนสูงวัย เป็นข้าทาสแก่หลายคน พวกเขามาจากเขาเทพเจ้าบรรพกาลเป็นตัวแทนของอิทธิพลหลายสายจะออกทะเลในไม่ช้านี้ แต่กลับหาเด็กเหลือขอไม่พบและวันนี้ได้เห็นย่อมต้องเร่งเร้า ข้ายังไม่เข้าสู่ขั้นแปลงจิตเลย ไม่อาจทลายด่านได้ในตอนนี้ พวกเจ้ามีตำราลับพลังวิเศษอะไรหรือไม่ หรือเคล็ดวิชาล้ำค่าชี้แนะข้าเสียหน่อยสิ เด็กเหลือขอกล่าว พวกเขาชะงักงันนี่พูดชี้ชั่วหรือสิบถ้ำสวรรค์สมบูรณ์แล้ว สามารถเข้าสู่ขั้นแปลงจิตได้ตลอดเวลาจะไม่สำเร็จได้อย่างไร หากไม่เชื่อพวกเจ้าก็ลองดูยังไม่บรรลุจริงๆ ให้ตำราลับทลายด่านบางส่วนของเขา เทพเจ้าบรรพกาลแก่ข้าเสียหน่อยเถิด เจ้าตัวเล็กหน้าหนาเป็นอย่างยิ่ง เวลามีไม่มากแล้ว พวกข้าจะเคลื่อนขบวนในเร็ววันแล้ว เจ้าจะละละล้าหลังไม่ได้ หญิงสาวชุดม่วง ผู้มีท่วงท่างดงาม กระจายกลิ่นอายบริสุทธิ์ผุดพอง ถูกปกคลุมด้วยแสงวิเศษละมุนคนหนึ่งเยื้องกลายมา กระแสเสียงนุ่มนวลส่อหูดังเสียงธรรมชาติ ข่าวที่ข้าอยากได้ล่ะ เจ้าตัวเล็กเอ่ยถาม น้อยนักที่เขาไม่เรียกขานหญิงสาวชุดม่วงว่าอสูร ทั้งยังมีสีหน้าเคร่งขรึม ไม่มีรอยยิ้มแม้แต่นิด ดูแล้วเจ้าใส่ใจพวกเขายิ่งนัก หญิงสาวชุดม่วงกล่าวปราดเปรียวเป็นอย่างมาก ลูกตาสีม่วงกระพริบแสงปัญญาหมายต้องการมองหาอะไรจากใบหน้าของเขา ที่แท้เจ้าก็เป็นจอมอ้วนคนหนึ่ง รีบบอกข้ามา เจ้าตัวเล็กเร่งเร้า บนหน้าผากขาวกระจ่างของหญิงสาวชุดม่วง ปรากฏเส้นดำหลายเส้นขึ้นชั่วขณะ กำหมัดแน่น แต่สุดท้ายก็ระงับไว้ได้ แต่ในใจกลับทนไม่ไหว สาปแช่งไปเนิ่นนานแล้ว เก้าปีก่อนมีชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งจริง ยิ่งใหญ่มาก เคยวนเวียนอยู่ละแวกเขาเทพเจ้าบรรพกาล สุดท้ายก็เดินออกจากดินแดนนรกร้างไป อะไรนะ เจ้าตัวเล็กตกตะลึงเบิกตากว้าง ใบหน้ามีความรู้สึกที่มองไม่ออกว่าโศกเศร้าหรือเจ็บปวด เงียบงันไม่พูดคำใดเป็นเวลานาน ข้าอยากรู้มากกว่านี้ เขาพูดเช่นนี้หลังจากเวลาผ่านไปนาน พวกเขาออกจากดินแดนนรกร้างเกรงว่าจะไม่มีข่าวคราวอะไรในเร็ววันนี้ หญิงสาวชุดม่วงกล่าว ยิ่งใหญ่ดั่งเขาเทพเจ้าบรรพกาลก็ไม่อาจสืบทราบได้ โดยเฉพาะเมื่อไม่อยู่ในดินแดนแห่งนี้แล้ว เจ้าตัวเล็กตาแดงก่ำ แตกต่างจากปกติเงียบงันเป็นอย่างมาก เวลาผ่านไปนานจึงกลับสู่สภาพเดิม ข้าอยากรู้ข่าวคราวที่ละเอียดกว่านี้ เขาวิงวอน ทำได้พยายามสุดความสามารถ ตอนนี้เจ้าจำต้องเข้าสู่ขั้นแปลงจิต มิเช่นนั้นจะไม่ทันการ ไม่รู้ว่ามีอิทธิพลมากมายเท่าใดที่จะออกทะเล ท้องทะเลผืนนั้นต้องเกิดศึกดุเดือดเป็นแน่ เลือดจะย้อมทะเลให้แดงฉานศพจะถมมหาสมุทรเจ้าต้องยกระดับกำลังการต่อสู้เพื่อป้องกันตัว เอาล่ะ ข้ารู้แล้ว เจ้าตัวเล็กกล่าวหันหลังแล้วเดินจากไปทันที ทาสแก่แต่ละคนมาจากอิทธิพลที่แตกต่าง เตรียมจะก้าวออกไปเอ่ยถาม หมายให้เขาให้เวลาที่แน่นอนเพราะอดทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ปรากฏว่าล้วนถูกหญิงสาวชุดม่วงหยุดยั้ง ไม่ให้พวกเขาปริปาก เพราะเขารู้นิสัยของเด็กอำมหิตดี ยิ่งบังคับเขายิ่งไม่ได้ ท่านพ่อท่านแม่พวกท่านอยู่ที่ไหน เจ้าตัวเล็กก้าวอย่างเชื่องช้าเพียงลำพัง ไกลจากเหล่าวีรชนหายลับไปในเส้นขอบฟ้าอย่างรวดเร็ว ต่อมาเขาวนเวียนอยู่ในซากปรักหักพังแห่งหนึ่ง มีดินแดนสุขาวดีของเผ่าสายฝนดินแดนเก่าของตระกูลทั่วป่า เขาเคยเหยียบย่ำมาครุ่นคิดเรื่องราวของตน นี่ทำให้แต่ละสำนักใหญ่สีหน้าบูดบึง ไม่วางใจเป็นอย่างมาก นี่เขากำลังท่องในสถานที่เดิมชื่นชมความรุ่งโรจน์ที่เขาสร้างไว้หรือ เหล่าวีรชนจำพึงพอใจกับสิ่งนี้หรือไม่ก็ไร้ความหมาย ไม่มีผู้ใดกล้ายั่วโมโห กระทั่งตอนนี้เด็กเหลือขอกลายเป็นตัวแทนของความอำมหิตไม่มีผู้ใดยอมยั่วยุ เจ้าตัวเล็กมาถึงเบื้องหน้าดินแดนสุขาวดีที่ใหญ่โตมโหฬาร และกว้างขวางอย่างยิ่งแห่งหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวที่นั่นมีไอมงคลเป็นสายสายลอยลงมาจากบนภูเขา ประหนึ่งธารน้ำตกจวนหวู่หวังเจ้าตัวเล็กเงยหน้าทันใดมองเห็นศิลาที่ตั้งอยู่กลางดินแดนสุขาวดีสลักอักษรไว้เช่นนี้สามตัว ท่านพ่อท่านแม่พวกท่านต้องเคยมาที่นี่เป็นแน่แม้จะไม่ใช่คนของที่นี่อีกแล้ว เจ้าตัวเล็กกำหมัดแน่นแววตาหน้าสะพรึงกลัวดั่งสายฟ้าสองเส้น เวลาผ่านไปเนิ่นนานเขาจึงเก็บกลิ่นอายน่ากลัวเช่นนั้นไป ผู้ใดกันหยุดเสียห้ามเข้าไปข้างในเขาเพิ่งมาถึงหน้าประตูห่างจากตำหนักโออาแห่งนั้นไม่ไกลมาก ก็มีคนตะโกนเสียงดังพลางออกมาขัดขวางเจ้าคิดจะทำอะไรมีคนสั่นเทาด้วยความกลัวเมื่อมองเขาออกข้ามาเยี่ยมเยียนเจ้าตัวเล็กพูดเพียงสี่คำนี้เท่านั้น